เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต ที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆ กันก่อนนอนนะครับ หรือคุณฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เสี่ยง มีเมล็ดพืชอยู่2เมล็ดที่ถูกฝังอยู่เคียงข้างกันในดินที่อุดมสมบูรณ์ช่วงฤดูใบไม้ผลิ เมล็ดพืชเมล็ดที่หนึ่งพูดว่า ฉันอยากเติบโต ฉันอยากหยั่งรากลึกลงไปในดินเบื้องล่าง และแทงหน่อทะลุผิวดินเบื้องบน ฉันอยากชูต้นอ่อนให้โบกสะบัดเหมือนธงที่ประกาศว่าฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ฉันอยากสัมผัสถึงความอบอุ่นของดวงอาทิตย์บนใบหน้าและความสุขของน้ำค้างยามเช้าบนกลีบดอกไม้ และด้วยเหตุนี้ มันจึงเจริญเติบโต เมล็ดพืชเมล็ดที่สองพูดว่า ฉันกลัวจังเลย ถ้าฉันหยั่งรากลึกลงไปในดินเบื้องล่าง ฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างในความมืด ถ้าฉันแทงหน่อผ่านดินแข็งๆเบื้องบน ฉันอาจทำให้หน่อที่เปราะบางต้องเสียหาย ถ้าฉันปล่อยให้ต้นกล้าผลิดอก แล้วหอยทากก็พยายามจะกินพวกมันล่ะ และถ้าฉันต้องผลิดอก เด็กเล็กๆอาจเด็ดฉันจากพื้นก็ได้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา ฉันควรรอ รอไปก่อน จนกว่ามันจะปลอดภัย และด้วยเหตุนี้ เมล็ดพืชเมล็ดที่สองจึงรอคอย มีอยู่วันหนึ่ง ไก่ตัวผู้ที่อยู่ในลานดินกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารในดินช่วงฤดูใบไม้ผลิ มันเจอเมล็ดพืชเมล็ดที่สองที่กำลังรอการเติบโตอยู่ มันเลยจิกกินทันที เมล็ดพืชเมล็ดที่สองไม่ได้มีโอกาสได้เติบโตอีกแล้ว พวกเราทั้งหลายที่ไม่ยอมเสี่ยงและไม่ยอมโตจะถูกชีวิตกลืนกิน หากเราไม่กล้าเสี่ยงอะไรเพื่อชีวิตนี้ของเราเลยสักครั้ง เรามัวกลัวที่จะต้องรอทำอะไรใหม่ๆ เรามัวปล่อยให้ความคิดในด้านลบจำกัดความสามารถของเรา เรามัวปล่อยให้ความสงสัยในตัวเองมาทำลายความฝันของเรา เราก็คงไม่อาจจะมีชีวิตที่เราปรารถนาได้ ในชีวิตนี้ของเรานั้น หากเราอยากได้สิ่งที่พิเศษ บางทีเราอาจจะต้องลองกล้าเสี่ยงดูสักหน่อย มันอาจจะไม่ใช่การทุ่มสุดตัว แต่ขอแค่เราได้ค่อยๆ ลองทำไปทีละนิด ลองทำเพื่อเรียนรู้ ลองทำเพื่อให้เราได้พัฒนาและเติบโต อย่ารอคอยและปล่อยให้วันเวลาผ่านเลยไปเท่านั้น เพราะเมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะถูกกลืนกินไปทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาตัวตนของเราให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนะครับ